เป็นไรอะน้องไนท์
วันนี้ไม่รู้เป็นไรอะพี่นพรู้สึกแบบเหงาหงอยใจเศร้ายังไงก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> น่าสงสารเชียว แล้ว ทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่เคยรู้สึกว่าตัวเองเคว้งคว้างบ้างไหมครับ
นั่นสิคะอ่ะเปิดรายการก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับ Nice นะคะ กับ Have a Nice Talk แล้วก็วันนี้อยู่กับพี่นพเช่นเคยค่ะ อาจารย์นพเก้าชัยบุรินทร์ค่ะ ประธานมูลนิธิคุณแม่ดรศิริกรินชัยค่ะพี่นพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำไมวันนี้ดูหงอยเหงาจังเลย
วันนี้เปิดรายการมาคือแบบ น้องแบบว่าหน่อยมากค่ะพี่นพค่ะแล้วไนท์ก็เชื่อว่าต้องมีท่านผู้ชมอ่ะหลายๆคนอ่ะต้องเป็นความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันกับไนท์แน่ๆเลยวันนี้ก็เลยอยากมาถามพี่นพมาปรึกษาพี่นพเลยว่า
ครับ
ถ้าเรารู้สึกแบบเคว้งคว้างเนี่ยเราจะต้องทำยังไงดีคะพี่นพ
ต้องบอกว่า
อืม
คนที่รู้สึกเคว้งคว้างเนี่ยนั่นหมายถึงว่าถ้ามองได้สองมุมเนาะแค่มุมในทางโลกเนี่ยคือเราอาจจะขาดจุดที่จะยึดติดอะไรบางอย่าง
อืม ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรายึดกับการออกกำลังกาย
อืม
เราก็จะไม่เคว้งคว้างเพราะเมื่อไหร่ที่ว่างปุ๊บรู้สึกหงอยๆเหงาๆไปออกกำลังกายดีกว่า
อืม อ่า
ถ้าคนชอบงานอดิเรกอะไรก็แล้วแต่
อืม
ไปยึดติดกับงานอดิเรกนั้นเมื่อรู้สึกหงอยเหงาหรือเคว้งคว้าง
อืม ค่ะ
ก็จะไปทำงานอดิเรกนั้น
อืม
บางคนชอบล้างรถก็ไปล้างรถ
อืม
บางคนชอบปลูกต้นไม้ก็ไปปลูกต้นไม้เพราะฉะนั้นความเคว้งคว้างตรงนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
นี่ในทางโลกเนาะแต่ถ้าในทางธรรมเนี่ย ถ้าบอกว่าไปยึดอะไรมากเกินไปมันก็ทุกข์มากเกินไป
อืม
ส่วนใหญ่คนที่เคว้งคว้างคือรู้สึกว่า ชีวิต มันขาดความสมดุลอะไรบางอย่างในจิตของตัวเรา
อืม
เราจึงเกิดความเคว้งคว้างขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นในหลักธรรมะเนี่ยพระพุทธองค์จึงให้ยึดในหลักธรรม
อืม ค่ะ
ให้เราเข้าใจในธรรมซะ
อืม
จริงๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา
อืม
บังคับอะไรก็ไม่ได้ก็เกิดทุกข์ไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์
ค่ะ
แต่ในทางโลกบอกให้ยึดเพื่อจะไม่เคว้งคว้าง
อืม อืม
แต่ในทางธรรมบอกว่าไม่ต้องยึด
อืม
เพราะยึดแล้วจะยิ่งเกิดทุกข์มากกว่าเดิม
อื
หรือถ้าจะมีความสุขก็สุขเป็นแค่ชั่วคราวเช่นออกกำลังกายมีความสุขปลูกต้นไม้มีความสุข
ม ค่ะ อืม อืม
แต่สุขเป็นแค่ชั่วคราวไม่ได้สุขแบบยั่งยืน
อืม
งั้นถ้าจะอยู่แบบยั่งยืนได้ในทางธรรม จริงๆแล้วเรามีงานทำตลอดเวลานะครับ
อืม
ก็คือการที่เราต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา
อืม
ก็คือกายกับจิตเราต้องสัมพันธ์กันตลอดเวลา
ค่ะ อืม
พอมันเงียบเคว้งคว้างปุ๊บ ดูลมหายใจก็ได้
อืม ค่ะ
ดูท้องพองยุบก็ได้
อืม
นะครับหายใจเข้าหายใจออกท้องพองหนอยุบหนอก็ได้
อืม
หรือกำหนดอิริยาบถย่อยให้ทันปัจจุบันคือมีสติกายกับจิตอยู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม
แค่นั้นความเคว้งคว้างก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นคือในทางธรรม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น มนุษย์ทุกคนส่วนใหญ่ จะต้องมีทั้งธรรมะและทางโลกควบคู่กันตราบใดที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์
อืม โอ้
งั้นบางช่วงเวลาที่น้องไนท์เคยปฏิบัติธรรมะน้องไนท์ก็มีแหละนั่งสมาธิเคว้งคว้างนั่งสมาธิ
ค่ะ ใช่
บางทีก็สวดมนต์ใช่ไหม
ก็มี ใช่ใช่เป็นคือพอรู้สึกแบบมันไม่มีอะไรยึดเนาะพี่นพมันก็แบบมันช่วยได้อ่ะโอ้จริง
อืม นั่นแหละ เห็นไหมก็คือหาอะไรทำบางอย่าง
อื ม
ที่ทำให้เรามีสติมากขึ้นหรือมีใจจดจ่อกับบางอย่างลงไปเพียงแค่นั้นเองเราก็จะไม่เคว้งคว้างแล้ว
อืม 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 อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเคว้งคว้างก็อย่าลืมนะครับเลือกนะครับจะเดินทางโลกหรือทางธรรมแต่สำหรับผมผมอยากแนะนำให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคือโลกไม่ให้ช้ำธรรมไม่ให้เสื่อม
อืม โอ้
ครับผม
ที่สุดเลยค่ะพี่นก
ไหนก็ต้องพยายามนะ
สู้ๆค่ะจะพยายามเหมือนกันเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้นะคะคือหัวข้อเนี่ยคือไนท์เชื่อว่าต้องมีหลายคนแหละที่เป็นแบบไนท์ก็ถือว่าไนท์เป็นตัวแทนหลายๆคนที่อาจจะรู้สึกแบบนี้วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณพี่นกมากๆเลยนะคะที่แบบมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ
ได้เลย ครับผม
โอ้ทุกคนคะอย่าลืมนะคะทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะคะเราก็ต้องแบบว่าปฏิบัติให้ได้นะคะพยายามที่จะแบบว่าเอาตัวเองให้หลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนการใช้ชีวิตกันแล้วกันนะคะ
ครับผม
เราจะได้มีเพื่อนเลิกเคว้งคว้างไปด้วยกันนะคะโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมีอะไรดีๆมาแบ่งปันความรู้ให้กับท่านผู้ชมนะคะคอยติดตามกับรายการ
ครับผม
Have a Nice Talk ค่ะวันนี้ Nice กับพี่นพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย